Valaka,
โอเค
where the Deep Space Vanguard fights to secure a key victory for the Federation.
มา มาฮะ อันนี้คือผม มาคุณกุ้งอีกรอบหนึ่ง แล้วแต่ฮะ ผมปาวิ่งไวแล้วกัน
Troopers! ARC scans have revealed a weakness in the arachnid occupation of this planet.
Lee
Your job is to deploy the nukes and destabilize this arachnid
Roy Jenkins.
What the
hive.
Three.
แป๊บนึงขอเวลาแป๊บนึงเอากดไม่ติด เอาเดี๋ยววัดทำไมผมกดไม่ติด โอเค ผมฟาร์มไว้ก่อนเลย3 4 5 6โอเคแยกทางกันฮะ โอเคผมไปละ คุณกุ้งว่าไง โอเค ไปฮะไป โอเคแต่ผมไปช่วยทีมงานก่อนขนาดนี้ทีมงานเหมือนผมจะโดนวัดเดผมโดนอีกละหลัง
Adrenaline administered.
โอเค
Adrenaline administered.
เพิ่มหมดเอานี้ไว้นะ โอเคแต่ผมขอวิ่งตรงเข้าไปเลย วิ่งตรงเข้าไปเลย โอเค โอ้โอ้โอ้ประเด็นวิ่งติดวิ่งติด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 โว้ยติด โอเค
Time to nuke the hive cores, troopers.
เมื่อกี้ผม วิ่งติดยาจริง
Get in there and place them, then get the hell out.
โอเคประเด็นโอ้ยชิด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
Death
ว่าโอ้โหโอเค
Emergency medical attention required.
โอเค ติดฮะเมื่อกี้ขอเวลาใหม่ทีนึงไปทีนึง โอเค ได้ละโอเค ผมถือว่าผมเคลียร์แล้วผมออกไปสักครู่โอ้ my god เยอะมาก
Death imminent.
อะ
Emergency medical attention.
Brimstone 1, latest ARC scans reveal decreased activity in that sector.
ประเด็น มันอยู่ฝั่ง ทีมงานผมอยู่ฝั่งนู้นโอเค
Great work. Rearm, resupply, and wait for further orders.
ประเด็นโอ้ยชิดโอ้ โอ้โห
New orders. There's another group of hives in your vicinity.
<laughs>
Get in there and blast them to pieces.
โอเคเยอะกว่าที่ผมคิดเอาไว้ ผมคิดว่าจะลองวิ่งเข้ามาดูแต่โอ้โหไม่ได้ฮะ gunner 10กว่าตัว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 My god gunner 10กว่าตัว โอเคฮะไม่ work <laughs> โอเคฮะไม่ work โอเคไม่ work โอเคฮะไม่ work กันไปก่อนเลยค่อยๆไป gunner มันเยอะคุณท่าน โหลดแล้วค่อยไป gunner มันเยอะ โอเคผมระเบิดรังให้แล้วที่เหลือก็แล้วแต่พวกคุณเลย
Someone needs to secure the cave entrance while we build the ammo
Don't come to me yet. Don't come to me yet. There's so many warrior here. So many warrior เยอะมาก
Nice shot.
หลังเยอะหลังเยอะ โอเค warrior มันเยอะเกินฮะ โอเคผมเคลียร์แล้ว อย่ามาอย่ามา <laughs> Warrior ตรงผมมันเยอะเหลือเกินโอเคผมลุยไปเบิกลังให้แล้วหนึ่งลัง โอเคเดี๋ยวก็แล้วแต่พวกคุณนะผมเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้ว เคลียร์โดยการวิ่ง ไปโดนฝูงลุมเนี่ยรอบหนึ่ง โอเคผมถือว่าผมอยากลองดู gunner มันเยอะ warrior ก็เยอะยิงมันก่อน อย่ามาทางผมมันเยอะ อย่ามาทางผมมันเยอะ ถ้าเป็นไปได้ระวังฮะ เพื่อนถอยก่อน คุณซอมบี้ใจเย็น ช่วยไปช่วยไปเออนั่นแหละ โอเคเยี่ยมฮะ ผมไม่ได้ช่วยอะไรเลยผมเองแค่วิ่งมาวางให้เฉยเพราะมันเยอะ ผมถือว่าผมได้ลองแล้วคุ้ม What the hell เนี่ยโอเค Thanks guys <laughs> ขอบคุณมากถือว่าลองแล้วคุ้มได้ ลอง
Okay, we got to haul it if we want to make the next one.
I can try <laughs> ดูตัวไปได้นะแต่มันเหนื่อยน่าดูอะ โอเค ผมลองได้นะแต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันผมจะไปถึงไหม โอเค โอเคเดี๋ยวผมจะลองวิ่งดูแต่ไม่รู้ว่าจะไปถึงไหม โอเค ไปฮะ
Squad, 5 minutes left until the arachnids overrun your position. Get a move on!
โอเค แป๊บนึงยิงเดี๋ยวขวานให้ก่อน เดี๋ยวผมยิงขวานให้ เฮ้ย เดี๋ยว ทีมงานยิงโดนกันเอง ไปตรงนี้ก่อน Do you want me to go ahead? ได้ผมไปก่อนไหม
Yeah, go and try and explode it, then we'll try and push through.
Alright โอเค มาครับ มา
Wait, we're going the wrong way. We need to go right. Yeah, towards the thing.
โอเค here we go.
Adrenaline administered.
Troopers, you have found the nest. Nuke each core and get out of there.
ฟิว โอเค เปิดไว้ เดี๋ยวดู damage จะได้ไหมนี่ฮะ ครับนี้อุ๊ย ดีจังโว้ยดีจังโว้ยดีจังโว้ย ไม่เป็นไรผมมีนี่ อยู่
Go back in a minute, I need to get ammo.
โอเค ลองระเบิดดู ระเบิดดูเผื่อได้ โอเค ได้ โอ้ my god เยอะเหลือเกิน โอ้ my god เยอะมาก เยอะมาก โอ้ shoot
Brimstone 1, latest ARC scans reveal decreased activity in this sector.
โอเค โอ้โห โอ้ โห เยอะเยอะเยอะ เยอะ
Great work. Rearm, resupply, and wait for further orders.
โอเค พันหนึ่งระเบิดไฟ โอ้ my god ต้องถอยแล้วอยู่ไม่ได้
The mission's not over, troopers. We've detected new hives further into the cave. Kill them all!
Hey, and careful with that, it's blowing up the shock spikes, and it damages the walls too.
โอ้ sorry my bad
That's all good.
ลืมไปฮะว่า explosion นั้นมัน damage ของเราเองด้วย ชิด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  ชิดถอยถอยถอย โอเค อันนี้ก่อน คนนี้อุ้ยอุ้ยอุ้ย กระสุนจะหมดละ โอเค โอเค เคลียร์แป๊บนึง โอเค เคลียร์ โอ้
Get up, Trooper. This war isn't gonna fight itself.
ลืมไปครับว่ามันทำ damage ใส่อันนี้ได้ ถ้าหากผมเผลอ ถ้าหากผมปาระเบิดไฟเข้าไป วัดเดี๋ยวอีกตอนนึง กระสุนผมหมดแล้ว โอเค โอเค โอเคไป What the โอ้ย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  อะไรวะเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมช่วยเอง ผมไม่มีนี่ไม่มี health beacon
Get back in the fight, Trooper. Let's go!
โอเค เคลียร์ ผมว่าถ้าผมจะไปผมต้องไปให้ไวและให้แรงจริงๆ ผมไปไม่ได้ใน70วิเลย อะ
Brimstone 1, quit smelling the flowers or you'll be pushing daisies. You have 1 minute left.
I don't think we're gonna make it. <laughs> ไม่น่าไม่คิดว่าจะไปถึง ฮะ
Fight through the pain, Trooper! Just walk it off!
โอเค
Adrenaline administered.
ถ้าแค่ฉีดเฉยๆไปเฉยก็ไปถึงละ
Adrenaline administered.
แป๊บนึงโอเค แป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยววางด่วนเลย โอเค ทางนู้น
Adrenaline administered.
ไม่น่าจะไปถึงนะ อ่ะไม่เป็นไร
Squad, time to get the nukes placed on those hive cores.
โอเคไม่เป็นไร ไม่น่าทันนะลองดูหน่อยว่าจะได้ไหมสักทีนึงโอเค Let's get prepared get out here.
Woo! Scan. Brimstone 1, latest ARC scans reveal decrease.
All received. Vulture 1 inbound for pickup.
The mission's not over, troopers. We've detected new hives further into the caves.
Move it to the LZ, troopers. Hustle up.
You behind us? Yeah.
โอเค ชิดมีโอ้ my god เยอะมาก
Adrenaline administered.
แป๊บนึง
Adrenaline administered.
ชิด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 
Adrenaline administered.
แป๊บนึงผมจะไปทางไหนวะผมลืม ชิดโอ้ยชิดไปแล้วงานเข้าโอ้ชิด แป๊บนึงผมต้องลองไปดู เราจะไปไหวไหม
Adrenaline administered. Adrenaline administered.
ตอนนี้คุณกุ้งไปถึงแล้วกันเดี๋ยวผมจะลองไปทางนู้นดู
Brimstone 1, you have entered the nest. Place the nukes on the cores.
แป๊บนึง แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผมจะลองไปที่นี่ดูแป๊บนึงคุณกุ้งไหวไหมชิดเร็ว
Adrenaline administered.
โอเคแต่ผมขอลองไปที่คอดู You guys just go to the dropship. I will try to make to another call.
Adrenaline administered.
Well, you mean but I don't white boss. <laughs>
Go back to where you came.
Alright. Alright.
And then turn right.
Turn right.
Yep, keep going right.
Adrenaline administered.
Okay, I saw it. Okay, I see it. Okay, I got the last nook.
Hey, good man. Now, 40 seconds back to the ship.
Hand it back now.
Left, left, left. Back and left. Yep, right. There you go, through there.
Troopers, did you just finish the hive off? Arachnid activity is declining. You guys must have a death wish.
Right, right, right.
Okay.
We're leaving in 30 seconds.
Okay, okay.
Get in the ship or be left behind.
<laughs> Oh my god, never thought I'd make it.
Hey, good man, good man.
<laughs> Never thought I would make it. <laughs>
Hey, I needed to die to guide you. I'm happy with that.
Yeah, thanks for navigating.
Good job.
<laughs>
Yeah, sure, guys.
You're a pretty good operator, I give you that. <laughs>
Oh, very well done.
Good job, guy, good job. <laughs>
Peace, please. Hey, do you get less XP in this mode?
Well, to be honest, this mod you doesn't get much XP anyway.
Didn't it used to be in the thousands for the other game modes, or?
Most of them are, because since this mod you get only, just 4 hive, 100, and completed view, I got it, if I remember correctly, it's a 500 only. I don't think it will get to 1,000 that much.
Oh, okay.